สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณจากภาพนะคะ ก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 157 แบบฝึกหัด 5.2 ความหมายของการคูณ ข้อ 1 จากภาพเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณ มีตัวอย่างมาให้นะคะ เขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณได้ว่า 2 คูณด้วย 3 เท่ากับ 6 หรือเขียนว่า 3 คูณ 2 เท่ากับ 6ข้อ 1 ประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะ เรานับค่ะ 1 2 3 เขียนเลยค่ะ 3 มี 3 ทั้งหมดกี่แถวคะ นับสิคะ 1 2 3 4 ก็ต้อง 3 คูณ 4 3 คูณ 4 เท่ากับเท่าไหร่คะ นับสิคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 เท่ากับ 12 หรือเราอาจจะนับแถวทางด้านบนก่อนก็ได้นะคะ 1 2 3 4มี 4 กี่แถวคะ 1 2 3 ก็ต้อง 4 คูณด้วยอะไรคะ คูณ 3 เท่ากับเท่าไหร่เหมือนกันคะ เท่ากับ 12 ประโยคสัญลักษณ์การคูณ 3 คูณ 4 เท่ากับ 12 หรือ 4 คูณ 3 เท่ากับ 12ข้อ 2 ประโยคสัญลักษณ์การคูณนะคะ เรานับค่ะ 1 2 เขียน 2 เลยค่ะ มี2ทั้งหมดกี่ครั้งคะ 1 2 3 4 5 ก็จะได้ว่า2คูณ5เท่ากับเท่าไหร่คะ นับทั้งหมดสิคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 2คูณ5เท่ากับ10หรือเราอาจจะนับแถวทางด้านบนก่อนนะคะ 1 2 3 4 5 เขียน5ไว้ก่อนเลยค่ะ มี5กี่แถวคะ 1 2 ก็จะได้ว่า5คูณ2เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ10 ข้อ2 ประโยคสัญลักษณ์การคูณ2คูณ5เท่ากับ10หรือ5คูณ2เท่ากับ10ข้อ3 ประโยคสัญลักษณ์การคูณ เรานับ แนวตั้งลงมาก่อนนะคะ 1 2 3 4 เราก็จะเขียนได้ว่า4มี4ทั้งหมดกี่แถวคะ 1 2 3 4 5 6 ก็จะได้ว่า4คูณ6เท่ากับเท่าไหร่คะ นับสิคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 4คูณ6เท่ากับ24ถ้าเรานับแถวด้านบนนะคะ 1 2 3 4 5 6 ก็จะได้ว่า 6มี6กี่แถวคะ 1 2 3 4 ก็คือ6คูณ4 เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 24 ข้อ 3 ประโยคสัญลักษณ์การคูณ 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 หรือ 6 คูณ 4 เท่ากับ 24 นะคะ ให้สังเกต การคูณจะสลับที่กันคำตอบก็ยังเท่ากันนะคะ 4 คูณ 6 เท่ากับ 24 6 คูณ 4 ก็เท่ากับ 24 เหมือนกันนะคะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเขียนประโยคสัญลักษณ์การคูณจากภาพง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ